สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปหลายวันพอสมควรนะครับ หลายวันพอสมควร วันนี้ก็จะเป็นงานรีวิวนะครับ รีวิวต้นไม้นะครับ เรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีต้นไหนที่จะขยายพันธุ์เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอ่อ วันนี้จะมาพามาชมต้น มอนสเตอร่านะครับ เป็นพลูระเบิดด่างนะครับ เป็นพลูระเบิดด่างนะครับ พลูระเบิดด่างสวยๆนะครับ อันนี้มันเป็น ไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรนะครับ ทุกคนครับ ใบเขาจะเหมือนแบบมีแมงมาฉี่ใส่แล้วก็แบบเปื่อยค่อยๆเปื่อยไปนะครับ แล้วผมก็เลยต้องตัดเขานะครับ ตัดใบทิ้งเลยนะครับ ไปเผาเลยครับ ตัดใบเผาเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นแมลงมาฉี่แล้วก็หรือว่าเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อรานะครับ ผมก็เลยต้องกำจัดด้วยการเผานะครับ แล้วก็ผมตัดแล้วก็เอาปูนแดงมาทานะครับ นี่เป็น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นคราบปูนแดงนะครับ อันนี้นะครับสำหรับ พลู พลูระเบิดด่างนะครับ พลูระเบิดด่างต้นนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนแรกๆนะครับ ตอนใบอ่อนเขานะครับ มันจะไม่ด่างนะครับ มันจะไม่ให้เราเห็นชัดเลยนะครับ แต่พอเขาเริ่มแก่นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ นี่ อันนี้เป็นฮาร์ปเลยนะครับ ใบนี้เป็นฮาร์ปเลยเสียดายมากนะครับ นี่ฝั่งนี้เหลืองนะครับ ฝั่งนี้เขียวนะครับ พอเขาเริ่มจะแก่นะครับ เขาจะ แสดงสีให้เราเห็นนะครับ แต่ถ้ายังอ่อนๆนะครับ อย่าเพิ่งตัดน้องเขานะครับ อย่าเพิ่งตัดเขานะครับ เพราะว่าเขาจะแสดงเป็นเข้มๆนะครับ ตอนเขาเริ่มจะแก่นะครับ เพราะว่าตอนอ่อนๆเขาจะไม่เห็นเป็นด่างชัดนะครับ จะไม่เห็นเป็นด่างชัดนะครับ อย่าเพิ่งตัดหั่น ตั้งตาใหม่ตั้งยอดใหม่นะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ต้องรอให้เขาเป็นสีชัดๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผมห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานนะครับ ก็ยัง งงๆ <laughs> วันนี้ก็มารีวิวพลูระเบิดด่างนะครับ อ่า ถ้าใครรู้สาเหตุนะครับ ว่ามันเคยใครเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่ามันเป็นจุดช้ำๆนะครับ เหมือนแมงแมลงฉี่สีฉี่ใส่นะครับ แล้วก็เป็นเป็นแบบ เหมือนโดนน้ำร้อนนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ <laughs> ก็ผมก็เลยตัดทิ้งนะครับ เพื่อความ เอ่อ ไม่ให้ลุกลามมาจนจนถึงต้นนะครับ เป็นตรงใบนะครับ เพื่อไม่ให้ลุกลามมาถึงต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มี เอ่อ ข้อสงสัยนะครับ หรืออยากดูต้นอื่นนะครับ ให้ผมรีวิวต้นอื่นนะครับ ต้นไหนก็ได้นะครับ ที่ ท่านผู้ชมสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับ ก็เป็นถ่ายให้ชมนะครับ วิธีการปลูกของเขาก็ผมใช้ ดินใบกัมปูผสมกาบมะพร้าวสับนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ อันนี้ผมมีแอบใส่ขี้วัวด้วยนะครับ ตอนแรกๆนะครับ แอบใส่ขี้วัวด้วยนะครับ อันนี้ปุ๋ยสูตรเสมอยังเต็มอยู่เลยนี่เป็นเม็ด ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ อันนี้แอบใส่ขี้วัวด้วยนิดนึงนะครับ นี่ สวยๆนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับพลูระเบิดด่างนะครับ ให้เขาลามถึงเอ่อยาวๆกว่านี้ครับ ลามหลักไปเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวก็หั่นนะครับ ขยายพันธุ์อีกนะครับ หั่นบางทีก็จะขายนะครับ โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ